โอ้ แขนปวดเลย ครับ มาเลยครับนะหางที่สาม โอ้โหนวลจันทร์ครับ
วันนี้ ผมพา นานามาตกปลาที่บางระกำนะครับ วันนี้ ตรงนี้เป็นคลองบางระกำนะครับ อำเภอนครชัยศรีครับ เป้าหมายสวยเลยนะครับ เป็นคลองยาวไปเลย ตอนนี้ผมก็กำลังจะหาหมายตกนะครับ ก็ให้นาติดตามนะครับว่า ผมจะไปตกตรงไหนนะครับ วันนี้ หมายเยอะมากจนเลือกยากนะครับ แต่วันนี้ไม่ไม่ค่อยมีคนตก เดี๋ยวหาหมายลงก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะนะท่าน นะครับ ยินดีต้อนรับนะสู่ช่อง AonFishing Camp นะครับ วันนี้ผมก็ พาทุกคนนะครับมาตกปลาที่หมายธรรมชาตินะครับเป็นคลองบางช้างนะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้พาทุกคนไปตั้งแคมป์นะครับก็พาทุกคนมาเที่ยวตกปลาวันหยุดนะครับก็ วันนี้ เราก็มาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับกว่าจะลงเบ็ดเสร็จก็เกือบแปดโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับน้าอ้นก็ เลือกใช้ เหยื่อตกปลาน้าอ้นนะครับ เหยื่อตกปลาน้าอ้นสูตรหนึ่งนะครับตัวนี้บรรจุครึ่งกิโลนะครับก็ผสมน้ำที่หมายใช้ได้เลยนะครับนะนะ วันนี้นักตกปลาก็เยอะหน่อยนะครับก็ อยู่ข้างหลังผมนี่เพียบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้นะครับกับหมายธรรมชาติเราจะมีตัวหรือเปล่านะครับไปครับนะนะ ครับก็จะพาทุกคนเดินดูสภาพหมายสักแป๊บนะครับ สำหรับสภาพหมายนะครับ ก็เป็นน้ำไหลเอื่อยๆนะครับนะนะ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับ มีนานาตกปลา วันนี้ทั้งแถบเลยนะครับ กำลังหลบอยู่ในร่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันครับว่าเหยื่อตกปลาน้าอ้นวันนี้ จะทำงานหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับมะนะ ตะเพียนไซส์แรกครับ เอ้ยไม่ใช่ตะเพียนไซส์สวยนะครับ ก็เป็นเหยื่อที่สองนะครับ สำหรับเหยื่อตกปลาน้าอ้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับ ไซส์สวยเลยนะอ้วนบล็อก นะ มีตกแว้นนะ มาแล้วครับนะ หางที่สองครับ ยีสกแว้น
ไปเรื่อยๆ
ครับ มันเงียบสงสัยมันหลุดมาไงไม่รู้ ไซส์สวยครับแม่นะ ตัวนี้เป็นหางที่สองสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ช่วงสายๆนะครับ โอ้มาแล้วนะ โอ้ มีไฟมีไฟ มาแล้วครับทุกคน ยี่สกครับ เริ่มมาแล้วครับ ยี่สกไซส์สวยครับนะ เหยื่อตกปลาน้าอ้นทำงานแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับกับช่วงสายๆนะครับ ดึงย้อน
ดึงไม่แรงก็ขึ้นมาสี่โล หรือโดนขยับวะ เอาเรื่อง นั่นไง
เอาเรื่อง โดนท้องอ่ะ
นั่นน่ะน้ำเดือดแล้ว
โอ้
เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องครับโอ้ยรุด
โอ้โห
โหตัวใหญ่เลย
เออ มันกินเบาๆนี่แหละ
โหโดน
ท่าท่า
โห
เบาๆเนี่ยแหละ
หลุดครับโอ้โหน่าเสียดายครับ เมื่อกี้ น่าจะไซส์สองไซส์สามได้อะกี่ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ กินแบบ กินกินไม่เต็มอะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นวลจันทร์นะ
วันจันทร์ มันก็มีอยู่สองยี่ห้อเนี่ย
ครับ
ดื้อดื้อกว่ายี่สกนะนวลจันทร์เนี่ย
ดื้อ
ดื้อกว่า
เออดื้อกว่าจริงนะ โอ้ไม่ยอมเข้าเลย
อ่า
เดี๋ยวงัดหงายท้อง
เดี๋ยววิ่งจู๊ดออกเลย
โอ้โห แรงว่ะ เบ็ดเล็กไม่กล้าไม่กล้า
สามโลสี่โลแล้ววิ่งกันจูดเลย
เบ็ดเล็กไม่กล้าอัด
อ่า เบ็ดมันเกินเล็กเกินเนี่ย
ไม่ยอม
เป็นยี่สกยอมไปแล้ว
ครับ ไม่ยอม
เอ็ด เอ็ด
นะ
เอาแล้ว
เอาละ โอ้ แขนปวดเลย
นี่เดี๋ยวบายบาย
ครับ มาเลยครับนะหางที่สาม โอ้โหนวลจันทร์ครับสวยเลย ไม่ยอมเข้าเลย แรง นวลจันทร์ครับ หางที่สามครับตัวนี้ สายสวยเลยครับ เหยื่อน้าอ้นครับทำงานแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับกับช่วงบ่ายนะครับ ครับนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสี่โมงนะครับ ผมก็ จะส่งงานเลยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าเหยื่อตกปลาน้าอ้นสูตรหนึ่งวันนี้ จะได้กี่ตัวนะครับนะนะจะมีไซส์โบโบนางฟ้าให้เราชมหรือเปล่านะครับไปครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ สวยเลยนะครับหมาย เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับ สำหรับผลงานในวันนี้ มีหลุดก็มีครับวันนี้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งหลุด นี่ครับผลงานเราวันนี้ นะครับ ส่งงานครับวันนี้ นะนะ ใส่โบโบ้ทั้งนั้นเลยครับวันนี้ ก็ได้สามหางนะครับ สามหางตัวใหญ่ ก็เอาอยู่นะครับเหยื่อน้าอ้นสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอบคุณนะนะที่รับชมนะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปก็ให้นะติดตามนะครับว่าน้าอ้นจะไปตกปลาที่ไหนต่อนะครับ